ไปค่ะ ฮะ มาเร็ว
เบอร์9
ที่เก่าเวลาเดิมค่ะ เมื่อวานมาแล้วค่ะแต่ว่าเมื่อวานฝนตก น้องนาไม่ได้ปั่นวันนี้ก็ ใจจดใจจ่อเนาะเลิกเรียน ให้แม่พามา ค่อยๆขับลูกอย่าซิ่งอย่าซิ่ง เก็บไว้ก่อนค่ะเก็บไว้ก่อนไปก่อนค่ะไปก่อนอย่ามาหาเบรกแบบนี้รถมาตามหลัง ขี่ง่ายไหมคันนี้ ขี่ง่ายไหมของนาดอ่ะ ไปนำหน้าแม่แต่แม่จะชิดซ้ายรถช้าค่อยให้ชิดซ้าย เดี๋ยวรถเร็วมาด้านขวา ปั่นไปดีๆค่ะปั่นไปดีๆ จะจึงจะจะจึงจะจะจึงจะไปแล้วเว้ย คลึ้มอยู่นะคะทางนู้นในกล้องมันสว่าง มาสิแม่รอ แซงแม่มาเลยค่ะน้องนาถแซงแม่ไปเลย แซงแม่ไปเลยค่ะลูก แม่ระวังหลังให้ มันจะอะไรแต่กับแมสเถอะละลูกก็เก็บไปก่อนเก็บไว้ก่อน ดูรถด้วยค่ะดูรถด้วยค่ะ รถเหยียบไปแล้วลูกเปื้อนไปแล้วใช้ไม่ได้ละ เอารีบปั่นลูกหนุนทางนู้นมันครึ้มๆนะแม่ว่ากลัวฝนจะตก สองรอบพอ ในกล้องมันสว่างนะคะแต่ว่าข้างนอกนี่มันครึ้มมากเลย เอาปั่นดีๆค่ะปั่นดีๆ น้องน้องอย่าไปใกล้ไหลทางมากค่ะ ปั่นดีๆปั่นดีๆแม่มือเดียวแม่เบรกไม่อยู่นะ